ผมเชื่อว่าการคอร์รัปชันของข้าราชการไทยเนี่ยมันทำให้ประเทศชาติเนี่ยไม่พัฒนามานานมากแล้ว การรับเงินใต้โต๊ะ การเบิกเงินโดยที่เกินกว่าราคาจริงของสินค้า การไม่ดูแลประชาชนก็ถือเป็นการคอร์รัปชัน เหมือนกับทุกคนถูกปลูกจิตสำนึกเข้าไปว่าเข้าไปนะต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ ฝังรากฝังรากลงมาให้กับข้าราชการรุ่นใหม่ๆ หนึ่งเลยแก้ไขกฎหมาย สองการศึกษา เพราะว่าถ้าจะแก้ให้ขาดเนี่ย ผมว่ามันต้องถูกปลูกฝังมานานนับสิบสิบปี สามวินัยประชาชน ถ้าเราไม่ฝึกตรงนี้วินัยคนในชาติมันไม่ได้เพราะวินัยคนในชาติมันไม่ได้มันเข้าไปในข้าราชการมันก็เกิดการคอร์รัปชัน